สวัสดีครับผมมาลองตัวสตรีมมิ่งนะครับ Bluesound นะครับผมเป็นรุ่น N150 นะครับผมตอนนี้ไร้สายนะครับ มีแถมอะแดปเตอร์ USB dongle ให้ด้วยนะครับ เป็นบลูทูธเนาะเชื่อมกับ โทรศัพท์มือถือของเราได้เลยนะครับผม เนี่ยครับจะเล่นอะไรก็ได้ YouTube Spotify ได้หมดเลยนะครับ นี่นะฮะ อันนี้ก็ลดเสียงเนาะลดเสียงเพิ่มเสียงนะครับ เนี่ยนะฮะ ลำโพงที่ใช้ลองเป็น Splendour นะครับผมคู่นี้นะฮะ ขออนุญาตฝากร้านนิดนึงครับไลน์ Facebook นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ร้านเปิด9โมงครึ่งปิด5โมงเย็นร้านอยู่ทุกวันศุกร์ครับ นะเสียงดีมากนะครับ พลาสติกนะฮะพลาสติกของใหม่เลยนะครับ ยังไม่ได้แกะเลยนะครับ เนี่ยฮะใหม่กริบเลยนะครับ จะลดเสียงที่ตัวมือถือก็ได้นะครับ เนี่ยนะฮะ เนี่ยนะฮะ เสียงดีมากนะครับ เป็น 5.0 นะครับไม่ delay นะ เสียงภาพและ ภาพและเสียงจะตรงกับคำพูดนะครับผมจะให้ดูด้านหลังนะฮะ นะฮะ อันนี้สามารถต่อ sub out ได้ด้วยนี่ฮะ USB ที่เราแถมให้นะครับ ตัวนี้นะต่อเข้าได้เลยนะ เสียงดีมาก
Late night remedy, restless
โอเคครับผมสวยมากๆเสียงดีมากๆครับ